ส้มตำปูไข่ดองยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินส้มตำซั่วปูไข่ดองค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะจัดมาแบบเป็นถาดแบบจุกๆอีกแล้วค่ะสำหรับส้มตำนะคะ ก็คือไอใส่เส้นมะละกอนิดเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไปค่ะ โปะหน้าด้วยปูไข่ดองแบบจุกๆเยิ้มๆค่ะ ทุกคนค่ะน่ากินไหมคะแล้วก็จะมีในส่วนของผักสดต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะและดิชคู่ใจค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะชอบมากค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของมะระขี้นกลูกเล็กนะคะ นี่เลยพอดีคำค่ะทุกคนค่ะกระเจี๊ยบสดค่ะถั่วพูแตงกวาค่ะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พูดไปก็น้ำลายไหลไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามากินแบบแซ่บๆยั่วๆกันจ้า อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ราดน้ำส้มตำลงไปค่ะ เนื้อปูแบบแน่นๆทุกคนดู
@sbb289 LINE แอดนี้เขาคัดแต่เกมยอดฮิต ที่โบนัสแตกง่าย แจ็คพอตแตกกระจายทุกวันเลยค่ะ และที่สำคัญเล่นแล้วต้องได้เงินจริงค่ะ สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และถ้าแนะนำเพื่อนด้วย รับโบนัสเพิ่มไปเลย 10%ค่ะ ใครสนใจอยากมีตังค์ใช้ก็แอดไลน์กันได้เลยค่ะ ที่ @sbb289 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ที่นี่ไม่มีโกง โอนไวจ่ายจริง คืนยอดเสีย 3%ทุกเดือน ฝาก 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัส 1%จากยอดฝาก แอดไลน์กันเข้ามาเล่นเยอะๆนะจ๊ะ
จัดฟันมาค่ะ แต่แทะปูยิ่งกว่า แซ่บคัก มาละ มะละหน่อย ขมอำลำดีดี ตักน้ำส้มตำราดลงไปครับ แซ่บ แซ่บคัก เผ็ดมากค่ะ ส้มตำลงไป ตรงนี้มันคือมันปูหรือไข่ปูคะทุกคน น่าจะเป็นมันปูเนาะ หรือว่าไอเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันคือไข่ปู อุ้ย เผ็ดค่ะทุกคนค่ะ ไข่ปูบอกได้เลยว่าเยิ้มมาก ฉ่ำต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ที่ตักอยู่ข้างล่างนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ฉ่ำมาก เยิ้ม มะระลูกเล็กๆแบบนี้ต้องกินกับป่นปลาทู น้ำพริกปลาทูนะทุกคน จะเข้ากันมาก เผ็ด เยิ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีความมัน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย